สวัสดีครับ ชาว fpsthailand.com ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับ Corsair Gaming นะฮะ ในชื่อรุ่นว่า KATAR นะครับ ผมเป็น Mouse ที่ออกแบบมาเพื่อ FPS Mobile Gaming Mode นั่นเองGaming Mouse นะครับ <laughs> จะไปโหมดแล้วนะฮะ โอเค ตัวกล่องนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ด้านหน้ากล่องนะฮะ จะเห็นได้ชัดว่าโลโก้ของ Corsair Gaming เนี่ยจะเป็นแบบ สีเงินสะท้อนแสงเลยนะครับ แล้วก็เป็น Corsair Gaming ชัดเจนนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นแบบนี้แล้วนะฮะ เป็นเรือใบ แล้วก็บอกว่าตัว Mouse เนี่ยฮะ มีน้ำหนักแค่ 85 กรัมนะครับผม น้ำหนัก 85 กรัม แล้วก็มี Pro Player Mode ด้วยนะครับผม อารมณ์ประมาณว่าน่าจะเป็นแบบพวก Profile หรือว่าโหมดที่ Pro Player เขาใช้กันนะครับ แล้วก็ รองรับได้ถึง 8,000 dpi ครับผม เป็น Optical Sensor ด้วยนะครับ จากด้านหลังก็จะมีหนุ่มหน้าตี๋นะครับผมเป็นผู้เล่น LL ในตำแหน่งป่านะครับ Jungle นะฮะ Jungler Jungle นะครับ มาแบบอธิบายว่าเขาก็ใช้ Mouse ตัวนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เป็นสปอนเซอร์ของ Disney Cat นะครับ นี่ อันนี้ก็จะมีบอกว่า รองรับการใช้งานที่ polling rate 1,000 Hz นะครับ แล้วก็ zero acceleration คืออัตราการเร่งเท่ากับ 0 นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ ตัว Pro Gamer Mode นั่นเองนะครับ นี่ฮะ ชื่อ KATAR นี่เป็นชื่อของอาวุธของ Assassin เลยนะฮะจำง่ายครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดู ตัว Mouse จริงๆกันบ้างครับ อันนี้คือหน้าตาของเจ้า Corsair Gaming KATAR นะครับผมก็เรียกได้ว่าขนาดเล็กครับ เดี๋ยวเราให้ดูสรีระต่างๆไปก่อนนะครับ ด้านหลังก็จะมีไฟนะฮะ ไฟรูปเรือใบนะครับ เป็น Corsair Gaming นะฮะ สีแดงมาเลยครับ แล้วก็ด้านข้างซ้ายครับผม ข้างซ้ายนี่ก็จะเป็นแบบผิวขรุขระ เป็นยางนะ คือเห็นเหมือนพลาสติกนะครับ อันนี้คือผิวพลาสติก อันนี้คือยาง คือมันจะแน่นกว่านะครับ แล้วก็เวลาจับเนี่ยมันจะเป็นกริปนะครับขรุขระนะฮะขรุขระเลยนะฮะ แล้วก็ไม่มีปุ่มด้านข้างนะครับ ไม่มีปุ่มพิเศษด้านข้างนะฮะ แล้วก็ทางซ้ายจะมีคำว่า Corsair เป็นสวิตช์คลิกซ้าย ลูกกลิ้งเนิร์ดๆนิดนึง นะครับ ด้านหน้าฮะ คมๆหล่อๆเลยครับผม ด้านขวาเยื้องๆมาครับ ก็จะเป็นคลิกขวาที่ยาวมาถึงตรง body ของ Mouse เลยนะฮะ ที่คลิกได้ นะครับ นี่ โอเค ด้านขวาก็เหมือนกันครับ เป็นคลิปเหมือนกัน แล้วก็ด้านบน ด้านล่างครับ ด้านใต้ Mouse นี่ก็จะเป็น เห็นได้ชัดเลยว่าเป็น optical sensor นะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกไว้ว่าเป็นชิปเซตของอะไร หรือเซนเซอร์ของอะไรนะครับ สายสัญญาณจะเป็นพลาสติกนะฮะ เป็นพลาสติก นี่ครับ ดูจากพื้นก็ได้ครับ ตัดสีขาวดีเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงคลิกกันครับผม นี่คือคลิกซ้ายนะฮะ คลิกขวา ก็ถ้าจะให้ประเมินความแข็งของสวิตช์นะตอนนี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่าน่าจะประมาณถ้าเต็ม 10 นะ ให้ประมาณ 4.5 คือมันรู้สึกนิ่มกว่านะครับ แล้วก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปเลยครับ คือ 4.5 ได้ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ขนาดจะเล็กมากนะครับ ขนาดจะเล็ก เวลาผมสวมมือผมเป็นคนมือใหญ่นะครับ พออุ้มไปนี่คือจะเลยไปหมดเลยนะครับ ก็ต้องจับแบบจิกๆ หรือทรงที่เรียกว่า crown นะครับ โอเค เจ้า Corsair KATAR เนี่ยจะใช้งานกับซอฟต์แวร์ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Corsair Gaming นะครับผมที่เป็น Utility ของตัว KATAR ตัวนี้นะฮะ คือตัวซอฟต์แวร์เนี่ยดาวน์โหลดง่ายแล้วก็ install ง่ายมากครับผม ส่วนหน้าตาอื่นๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีผลอะไร นอกจากคนที่อยากจะปรับแต่งเองนะครับผม custom เองต่างๆ อันนี้ต้องเรียนรู้นิดนึงเพราะมันเยอะมากนะครับ มันเยอะมาก ส่วนหน้าที่เราต้องใช้จริงๆเนี่ยคือหน้าของโปรไฟล์ครับ ที่เราสามารถที่จะ new ขึ้นมาได้ หรือว่าสร้างโปรไฟล์ต่างๆขึ้นมาได้นะฮะ ส่วนแรกครับคือ assignment ครับผม คือตัว KATAR เองเนี่ยจะไม่ได้มีในส่วนของพวก ปุ่มพิเศษเยอะอยู่แล้วนะจะมีแค่ left click right click แล้วก็ middle click แล้วก็ DPI นะครับ ก็จะปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการ จะเคลียร์ไปเลยก็ได้ หรือว่าจะเลือกมาโครตัวไหนก็ได้มาใช้งานนะครับ ก็จะปรับได้เนาะนะฮะ มี action list ด้วยนะครับ ทีนี้หน้าที่ 2 ครับคือ lighting ครับผมนะก็จะปรับได้เป็นsolid color ก็คือปรับให้มันแสงมันอยู่นิ่งๆของมันเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็น pulse นะครับคือกระพริบ นะฮะ ก็จะมี slow medium แล้วก็ fast นะครับ อันนี้คือเขาจะมี demo บอกตรงนี้อยู่แล้ว นะฮะ ขวาสุดครับก็คือ performance and DPI นะครับ ก็คือการปรับไอ้ Pro Player ที่ผมบอกฮะคือตรงนี้ฮะเหมือนกับเขามีโปรไฟล์มาให้นะครับ เป็น custom เอง หรือว่าจะเป็น Corsair Dash หรือว่า World Warcraft นี่ฮะ Bahila สักอย่างนะครับ Dignitas NVC Dignitas Succubus นะครับ นี่กดปุ๊บก็จะมีบอกว่า Succubus นี่เขาใช้ยังไงนะครับ NVC ใช้ยังไง นะครับ นี่ประมาณนี้เนาะนี่ครับ World Warcraft หรือเราจะ custom เองก็ได้ครับผมเปิดได้ทั้งหมด 5 state ด้วยกันนะครับ แล้วก็จะใช้ไหนก็กดคลิกคลิกคลิกไว้ หรือว่ากดที่ตัว DPI switcher ไว้ นะครับ นี่ ก็ปรับได้ตั้งแต่นี่ฮะ ขึ้นทีละ100นะครับผมขึ้นลงทีละ100แล้วปรับได้ตั้งแต่100จนถึง 8,000 ตรงนี้จะเป็นเรื่องของ pointer speed ครับ ก็คือตรง Windows นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดอยู่ที่ 6 ขีดคือตรงกลาง แล้วก็ติ๊กเอาพวก enhance pointer precision ออกนะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะครับผม lift high นะฮะ คือเรื่องของการอ่านเซนเซอร์ ถ้า high นี่คือยกขึ้นมาสูงมันก็จะเซนเซอร์อ่านอยู่นะครับ ถ้าเกิด low ก็คือแบบว่ายกขึ้นมานิดนึงก็จะหยุดการอ่านแล้วนะครับผม นี่ แอบสังเกตนิดนึงตรงที่ว่ามันไม่มีที่ปรับ polling rate นะครับ น่าจะเป็น 1,000 เฮิร์ตมาโดยกำเนิดเลย นะครับผมก็ประมาณนี้ฮะ KATAR ขึ้นโชว์ นะครับหมดแล้วครับกับการตั้งค่าใน Corsair Gaming Software ครับ เราลองมาทดสอบนะครับผมตั้งไว้ที่ 800 dpi นะครับ แล้วก็ตัว Mouse เองเนี่ยมันเป็น 1000 polling rate อยู่แล้วนะครับ กับ Counter Strike Go นะฮะอ้าวดีมันไม่ชนกล้องนะฮะ โอเคต่อกันครับ ตอนนี้อยากจะบอกว่าเวลาเราลาก Mouse เนี่ยนิ่งเอาเรื่องเลยนะครับสำหรับ Optical Sensor ตัวนี้ของ Corsair KATAR นะครับ แล้วก็ตัว Mouse เนี่ยปรับตัวได้ไม่ยากครับ คือถึงแม้มันจะเล็กนะฮะ แต่ว่ามันก็เป็นทรง balance นะครับ ก็จะเป็นมิตรกับทุกๆคนที่มาลองจับสัมผัสมันนะครับ มันจะไม่กัดนะฮะ ทุยไม่น่าเล่นนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองสะบัด Mouse แรงๆดู นี่ฮะ ใช้ได้เลยนะครับ ความคมปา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 ตอนนี้ต้องหาเหยื่อแล้วนะครับ แล้วเอ้ยอ๋ออ๋อคุมเป้า คือมันจะคุมเป้าง่ายเพราะว่า Mouse มันเล็กครับ แล้วก็กดง่ายอะไรง่ายนะฮะ จะซ้ายจะขวานะครับ มันก็โดดไม่ขึ้นนะฮะเดี๋ยวลองดูอีกสักตัวหนึ่งครับ พอดีเซิร์ฟเวอร์ community มันเต็มนะ นี่ระยะไกลฮะ นี่ครับ กดเป้าสบายๆ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว Corsair Gaming KATAR ครับผม ถ้าเกิดจะให้ประเมินคร่าวๆเนี่ยนะฮะ เรียกได้ว่าปรับตัวง่ายแล้วก็เป็น Optical Sensor ที่สามารถปรับสูงต่ำได้สบายๆฮะนี่ฮะ ยกขึ้นมาก็ไม่หมุนนะครับผม เป็นยังไงบ้างฮะกับการเล่นเกม CS:GO นะครับ แล้วก็การใช้งานเจ้าซอฟต์แวร์ของ Corsair Gaming นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า KATAR เนี่ยเป็น Mouse ที่เป็น Optical ที่สามารถปรับได้ค่อนข้างดี แล้วก็เยอะนะครับผมปรับ stage ได้เยอะ ปรับตัวเซนเซอร์ได้ บางคนเนี่ยจะไม่ค่อยคุ้นชินกับ Optical ที่มันเซนเซอร์สูง อันนี้ก็ปรับได้ฮะ low medium แล้วก็ high นะครับทำให้เราเนี่ยปรับตัวง่าย แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือจะเหมาะกับคนที่ชอบ Mouse เล็กๆ กระทัดรัดนะครับ แล้วก็เล่นได้ทุกๆเกมฮะทุกๆโหมด ไม่ว่าจะเป็นพวกFPS MOBA ตามที่เขามองไว้เลยนะครับ ก็รองรับทุกๆการใช้งานนะฮะใครที่ชื่นชอบนะครับผมสำหรับ Corsair KATAR ตัวนี้นะครับ วัสดุเด่นนะฮะการใช้งานเยี่ยมนะครับ แล้วก็ลองซื้อหากันได้ตามร้าน gaming gear ชั้นนำทั่วไปนะครับ วันนี้นะครับผม FPSThailand แล้วก็ Corsair KATAR ตัวนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ
เธอคือคนนั้นจริงๆหรือเปล่า เธอจะยอมรับฉันได้หรือเปล่า